นี่คือเรื่องเล่าหลอนจากความเชื่อห้ามผิวปากตอนกลางคืน ชื่อเรื่องเสียงผิวปริศนา ฟิว เสียงผิวปากของโอมหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัดของหมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดทางภาคเหนือ เขาเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพหลังลาออกจากงานและตั้งใจจะมาพักใจอยู่กับยายที่บ้านนอกสักพัก ฟิวเฮ้ยโอม อย่าผิวปากตอนกลางคืนยายเตือนเสียงเข้มในคืนแรกที่เขาเผลอเป่าเสียงเบาๆขณะเดินเข้าบ้านทำไมอะยาย ก็แค่เสียงผิวปากเอง คนเฒ่าคนแก่เขาถือ เขาว่าเสียงผิวปากกลางคืนนั่นมันเป็นเสียงเรียกผี โอมคำเบาๆคิดว่ายายคงเชื่ออะไรโบราณโบราณตามประสาคนแก่แต่เขาก็หยุดผิวไปตามคำขอของยายคืนนั้นหลังเที่ยงคืนโอมตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงฟิววะแผ่วเบาแว่วจากนอกหน้าต่างเขานิ่งฟังเสียงนั้นกลับมาชัดขึ้นอีกฟิวว่า เขาลุกขึ้นไปดูพลางคิดว่าอาจเป็นลมหรือเด็กแถวบ้านเล่นอะไรแต่พอเปิดหน้าต่างออกไปกลับไม่เห็นใครเลยมีเพียงความมืดที่แน่นิ่งผิดปกติและอากาศที่เย็นวูบแปลกๆราวกับมีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้มากกว่าที่คิดวันต่อมาโอมเล่าให้ยายฟังยายหน้าเสียทันทีเขาตอบมาแล้ว ทีนี้มันจะไม่ไปง่ายๆหรอก ยายพาโอมไปหาหมอผีประจำหมู่บ้านหมอผีบอกว่ามีบางอย่างตามมามันคิดว่าโอมเรียกมันด้วยเสียงผิวปากมันจะรอให้โอมผิวอีกครั้ง คืนนั้นโอมนอนเปิดไฟพยายามไม่สนใจเสียงที่เริ่มดังถี่ขึ้นทุกคืน บางคืนได้ยินเสียงเหมือนคนเดินวนรอบบ้านบางครั้งเหมือนมีใครมาเคาะหน้าต่างเบาๆในคืนที่สามโอมทนไม่ไหวเขาเดินออกไปนอกบ้านพร้อมตะโกนมีอะไรก็ออกมาเลยและเผลอเป่าปากอีกครั้งฟิว เสียงผิวปากตอบกลับมาคราวนี้ไม่ใช่เสียงธรรมดาแต่มันดังก้องรอบตัวและเย็นเยียบราวกับลมหายใจของความตาย เงาดำสูงโย่งปรากฏตัวอยู่ริมป่ามันไม่มีหน้าไม่มีตามีเพียงรูปร่างผอมยาวและเสียงผิวที่ลอดออกมาจากความว่างเปล่า ฟิวรุ่งเช้าโทมไม่อยู่ที่บ้านอีกต่อไปยายพบรองเท้าของเขาอยู่หน้าประตูและเสียงผิวปากยังคงดังเป็นระยะระยะจากในป่าหลังบ้าน เหมือนใครบางคนยังคงตอบรับการเชื้อเชิญนั้นอยู่อย่าผิวปากตอนกลางคืน คุณไม่มีทางรู้เลยว่าใครจะได้ยินมัน